แสงจะหมดแล้วเด็ก
เป็นภาพเราต้องทำไป
มือทัว
จะมีผ้าขาว
หนึ่ง
ๆลอยลงมา
ๆลอยลงมา
<laughs> เอา
เอาโอ้ใจ
กลัว
กลัวยังมาเต็มนี้
ไม่กลัวหรอกเด็ก one two
ทำไมมาทิ้งขยะเต็มเลยอย่างนี้ฮะ
ทีเลยเขามีถังขยะให้
วันนี้พาเด็กๆมาทัศนศึกษานะครับ แต่ว่ามาซะเย็นเลย แสงจะหมดแล้วไม่รู้จะได้เห็น น้ำตกผาลี่หรือเปล่านะ วันนี้วันที่ 27 ธันวาคม 2564
นี่เดินป่าต้องแบบนี้
บ๊ายบายกล้องหน่อย
เหยียบก้อนหินบ้าง
สวัสดีครับกล้องหน่อยเด็กๆ
สวัสดีครับ
เอาเด็กๆจะไปไหนกัน
ช่องไอทีแอนเที่ยว
ครับ
ช่องวังกาซ่า1150ครับ
ครับ จะไปไหนกันครับ
ช่องกีวีไฟแฟมิลี่กับกีวี
จะไปไหน
ช่องสามเสือแฟมิลี่ครับ
จะไปไหน
เหนื่อยเหนื่อยเดินไม่กี่ช่องเหนื่อยไป
ไหนป่ารถ ไปไหมนี่
รอคนด้วยสิ
อี
เดี๋ยวก็
กประมาณ500กว่าเมตร
ซื้อลอตเตอรี่ไหมคะขายลอตเตอรี่ค่ะ
<laughs>
เอาเลขอะไรดีคะ
นี่คือการเผาผลาญพลังงาน
กลับไปสักอีสานกิโล
<laughs>
อยากได้คะแนนก็ไปเลย น้ำก็ไม่พากันถือมาได้หรือเรา
มันจะมีน้ำให้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ รอบล่าสุดมันยังมีน้ำอยู่ ที่มา ตอนนี้มันรอบ จะเข้าสู่ปีใหม่แล้ว น่าจะ เหลือแต่น้ำเป็นหยดติ๋งติ๋ง
ถ้าเข้าป่าคนที่โดนจับกินนี่สงสัยเป็นแม่เอ๋แน่เลย
<laughs> โดนลืมปิดท้ายเลย
ส่วนมากเขาจะจับคนสุดท้าย
<laughs>
หนังฝรั่งอะ
เจ๊เขาดูหนังไม่เจ๊
อันตรายจะจับ
โอ้โหน้ำตกแล้ว
เอาถือแล้วเนี่ย
ไป
เขามีป้ายตรงนี้ด้วยห้ามทิ้งขยะปรับ 1,000 บาท
ห้ามทิ้งขยะลงในถุงเขาบอก <laughs> ปรับ 1,000 บาทใครทิ้งขยะลงในถุงอ่ะ
โอ้ตายตาย
ไปทางน้ำตกพาลี่เหรอ
ใช่แล้ว
ATV ไปได้
เช็คอินได้นะ
วิ่งวิ่ง
โอ้ยเช็คอินก่อนว่าเรามาถึงแล้ว
เช็คอินได้นะ แต่ว่ามันมีเน็ตอยู่2 ขีด
โอ้ยไม่มีเน็ตเลย
<laughs> มีเน็ตอยู่2 ขีดขีดเดียว True Move มีอยู่ขีดเดียว AIS มีอยู่2 ขีด
ทำไมมันเหมือนจะไม่มีน้ำตกเลย
ก็ยังว่าหน้าหนาวแล้ว หน้าหนาวแล้ว
ถึงแล้วน้ำตกผาลี่นี่ ถึงแล้วน้ำตกผาลี่
ถ้ามีน้ำมันคงจะดีเนาะ
ผาหลี่ ผาหลี่
นี่แหละนั่นแหละ
ลงไปตรงนั้นแหละมันจะมีทางเดินลงไปอยู่ มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกผาลี่
ไปทางนี้เหรอ
ใช่แล้ว
ดูน้ำตก ระวังนะ ตรงไหนอ่ะทำไมรองเท้าใครเกาะไม่ดีอ่ะมา
ไปฝั่งนี้แหละ
รองเท้าเราเกาะดีไม่เห็นพี่เกาะดี ของเราก็เกาะดีไม่เห็นไหลเลยพี่เอา พี่เคยเอาอันเนี้ยไปกินของนะ
วันนี้เราจะมาทัศนศึกษา
ฮะ
วิชา
ทัศนศึกษาเหรอ
ศึกษาธรรมชาติ
ไม่เห็นน้ำตก
โอ้ถ้าน้ำมีนี่น่ากลัวนะเนี่ย
ทำไมไม่เห็นน้ำตก ทางนี้ใช่ไหม
ไม่มีน้ำตกมีแต่ลาบ
เฮ้ยทำไมลึกจังอ่ะ มีน้ำนิดหน่อย
อ๋อยังมีอยู่
ทำไมลึกจังอ่ะดูสิ
<laughs>
แม่ดูลึกมากเลย
น้ำหมดแล้ว
มาดูลำห้วยเฉยๆนะ
น่ากลัวไหม ขาไม่สั่นแต่หำสั่น ลึก ลึกไหม ที่วิยาลง
เด็กเด็กลงไม่ได้ต้องไปลง ฝั่งโน้น น่ากลัวไหม
โอ้ยยุงเยอะ
ขนลุกนี่สิ ขนลุกมาก
<laughs>
ทำไมขน แล้วเวลาขึ้น พี่ลงไป ก็ลงตรงร่องที่ทิพย์ลงมา
ค่อยๆค่อยๆลงไป
ได้
มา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 
ได้ สองสับ โอ้
มาตุ่มดีๆนะ
ลงมาได้แล้ว
ได้ไหม
ฝั่งโน้นไม่ต้องลงไปนะมันลื่น
มาตุ่ม
พอเหยียบใบตองแล้วมันจะลื่น
อย่าขาไปอย่าขาไป
เฮ้ยตรงนี้
ได้ไหม
ให้พี่โพสลงไปก่อน
ตรงนี้คือขึ้นไม่ได้เลย
มามาเดี๋ยวพี่ลงไปก่อนแล้วตัวมามา
อุ้มน้องลงมาอุ้มน้องข้างล่าง
ลูกลมป่าตรงนี้ขึ้นไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่ต้องลงไปนะ เดี๋ยวมันลื่นนะอย่าเหยียบใบตองนะ
กระโดดนะ
นี่มีเสียงน้ำไหลด้วย
มา แมว
ระวังนะระวังหัวสักตกลงไปนะ
หัวสัก <laughs> หัวสัก
มาตุ่มทำไมตีเลือดออกอะ เลือดเหรอ
มีถ้ำด้วยพี่มังกร
มาตูม
จากอาชุมกลายเป็นมะตูม
<laughs> ถอดรองเท้าก็ได้นะมะตูม ถอดรองเท้าแล้วก็ถือเอาเออนั่นแหละมา มันจะได้เหยียบ
ค่อยๆค่อยๆมาตุ่ม
จะได้เหยียบพื้นแบบ
โอ้กีวี่
<laughs> มาลงมา
มามา
ตอนขึ้นจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้
ก็ต้องใช้สูตรปีละหนึ่ง
จับคุณอาจับคุณอาไว้นน
กีวี่
ตอนขึ้นจะขึ้นยังไงล่ะ
ค่อยๆลงมา ค่อยๆไต่ลงมา
นี่รองเท้าพี่มังกรยังอยู่ดีเป็นสุข
ลงได้ขึ้นไม่ได้นะ
เดี๋ยวมาอุ้ม
อุ้ยท
โอเคอ่ะหารองเท้าใส่เลย
เออตรงนี้มันจะขึ้นยังไงคุณอาล่ะ
อืม
<laughs>
ใครจะเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนใจ
น่าจะขึ้นยาก
ำมีถ้ำอยู่ตรงนี้
นี่
นู่นเราต้องไปขึ้นทางนั้นน่ะทางที่อาสมปาดมาน่ะ
ถ้าจะลงฝั่งโน้นก็ได้แต่ว่าอย่าเหยียบใบตองที่มันกองกันเยอะๆก็เอามือกวาดออก
เดินไปทางนี้ดีกว่า อุ้ย
เอาเด็กๆทำไมลงได้ล่ะ
เดี๋ยวมันจะลื่น หรือถ้าใครจะลงมาตรงนี้ก็ได้นี่
ถ้ำเต็มเลย
ค่อยๆไต่ลงมาตรงนี้
ดูสิ
นี่มันจะมีพักเป็นพักเป็นพักลงมา
เดินไปตรงนู้นได้ไหมอ่ะ
ได้ปะ เดี๋ยวพาไป
ระวังลื่นนะ
อย่าเหยียบน้ำนะ
มันลื่นนะไปค่ะ
ไม่ต้องเหยียบน้ำนะ มันจะลื่น
แล้วตรงเดี๋ยววิ่งนะ
ให้แม่มาด้วย โอ้โห ทำไมน้ำมันเยอะจังเลย
ระวังระวัง ระวังลื่นนะ
โอ้กีวีกีวียายา
นั่นน่ะเห็นไหม เออนั่นแหละ
เดินทางนี้ดีกว่า
ขึ้นบนที่แห้งๆ
โอ้โหน้ำตรงนี้ดำมาก สายเดินป่าหรือว่ากลัวความสูง
นี่คือการทัศนศึกษาในตอน กลางคืน
ดูก่อนมีปลากัดด้วย มาหน่อยกลัวถ้ามีจะได้ช้อน โอ้ไม่มีอ่ะปลากัดอ่ะ
มาดูตอนที่น้ำมันแห้งนะครับคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้
ฝากช่องมังกรซ่า1150ด้วยนะครับ ตรงสมบัติไปไม่ได้แล้ว ดูสิ
มันก็หยุดแค่นี้แหละ เพราะมันลึก
โตลึกเหรอ ไปทางนี้กันเห็นแล้วรู้สึก ดีใจอ่ะ
มาได้สุดแค่นี้แหละ
ภูมิใจอ่ะ
ว้าวสวยงามมากครับคุณผู้ชม
อุ้ยเราส่งปาดลงน้ำ
แกรนด์แคนยอนของ Kalasin นี่แหละ
ตรงนี้มันจม
สุดยอด
ถ่ายรูปหมู่หน่อย
อลังการ
เพราะเราลงมาแล้วนี่
ถ่ายรูปหมู
คนที่สามารถลงมาน้ำตกผาลี่ได้มีจำนวนแค่นี้
<laughs> เอา
ที่เหลืออยู่นู่น
ที่เหลือไปไหนหมด
นู่น
<laughs> มาถ่ายรูปหมู่กันยืนเรียงกัน
ถ่ายรูปหมู่ ยืนเรียงกันตรงไหนให้เห็นวิวสวยๆผู้พิชิตน้ำตกผา
ผู้พิชิ ตน้ำตกผาลี่สำเร็จนะครับ1 2
รวมไหม
มารวมกันเลยมารวมกับเด็กๆ ผู้พิชิตน้ำตกผาลี่สำเร็จ
ผู้พิชิตน้ำตกผาลี่
เหลือ1 2 3 4 5เหลือ6คน อ้าวยกมือดีใจหน่อยเร็ว
อย่าบังหน้ากันนะ
ทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าดีใจ
เราเปิดแมสได้ไหมเพราะว่าเราไม่มี
ถอดแมสเลย
เพราะว่า
เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปจุดเสี่ยง อันนี้คือมันจุดธรรมชาติ
เย
เย้้สำเร็จแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป
เอาทีนี้ทำไมโคก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย